โครงการความร่วมมือจาก สอง มหาวิทยาลัยของอังกฤษ และก็ประเทศไทยในนามของ University of Hull และก็มหาวิทยาลัยขอนแก่น เราทำงานร่วมกันตลอด หนึ่ง ปีเต็ม ในการที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีในส่วนของวิธีการจัดการเรียนรู้แบบ Citizen Inquiry กระบวนการ Citizen Inquiry เราใช้ภาษาไทยว่าการสืบเสาะภาคพลเมือง ภายใต้บริบทที่เราอยากจะให้เขาเรียนรู้และก็เข้าใจแนวคิดของเศรษฐกิจพลาสติกแบบหมุนเวียน กลุ่มเป้าหมายหลักๆของโครงการนี้ เราต้องการพัฒนานักการศึกษาหรือคุณครู เพราะเราเชื่อว่าปัจจัยสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงการจัดการศึกษาคือที่ตัวครู เราคาดหวังว่าในหนึ่งปีนี้เราจะสร้างคุณครูวิทยาศาสตร์ หรือสร้างนักวิทยาศาสตร์ศึกษาหรือนักการศึกษาที่เข้าใจแนวทางนี้
We chose Khon Kaen University to be a partner in the project, partly because of its reputation as a high-quality university for research and teaching. The project was focused primarily on helping participants, particularly in Thailand, but also in the U K, to learn more about the circular economy, and to do so using the methodology we call uh, citizen inquiry, which is an offshoot of citizen science. And we taught that through a series of seminars, but also through a series of practical workshops, which included helping participants to undertake real investigations in their own communities. As the project developed, and as a result of the pandemic, we increasingly refined the focus and concentrated on teacher educators in universities. And the reason for that was because teacher educators have the ability to leverage considerable impact through their work with pre-service teachers, who in turn go into schools and work with young people and with other teachers. And to achieve that, we focused on the idea of citizen inquiry, teaching young people and teachers how to organise and implement a citizen inquiry project around an environmental issue, such as plastics waste or water pollution, those kind of issues. These are issues that are very important, particularly in the context of Thailand. The projects that we've encouraged and initiated and supported are having an impact at the local level. And we believe that by linking these projects together, In the new network, which has been established by Khon Kaen University and ourselves, we will be able to leverage even greater impact, hopefully across Thailand, but beyond that as well, across other communities who are dealing with similar issues.
ดังนั้นแล้วเราก็เลยคิดต่อครับว่าในฐานะของมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่เป็น partner ของ University of Hull เนี่ยเราจะทำยังไงให้โครงการนี้สามารถที่จะอยู่ในชุมชนของนักการศึกษาประเทศไทยได้กว้างขวางมากขึ้น หรืออยู่ได้ยั่งยืนมากขึ้น เราเลยทำการเชื่อมต่อกับมหาวิทยาลัยต่างๆ อีก เก้า มหาวิทยาลัยในประเทศไทยทั้ง สี่ ภาค แล้วก็ทำการ set up เครือข่ายที่เราเรียกว่า Thai ซี เอส ไอ อี ดี Network ก็คือเครือข่ายของมหาวิทยาลัยไทยที่ใช้วิทยาศาสตร์สืบเสาะและก็การสืบเสาะภาคพลเมืองเนี่ยในการทำงานทางการศึกษาด้วยกัน
อาจารย์นิวัฒน์เชิญชวนเข้าโครงการ ก็จะบอกว่าเป็นโครงการที่เกี่ยวกับ Citizen Science ก็คือเรื่องของวิทยาศาสตร์ภาคพลเมือง ตัวนิสิตนักศึกษาที่ผมสอนอยู่ก็เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรม ก็คิดว่าเวลาที่เขาจบไปเขาก็สามารถประยุกต์ใช้อันนี้ในการประกอบอาชีพครูได้ รวมถึงที่เราเชิญครูประจำการเข้ามาสังเกตการณ์อนาคตเขาก็สามารถไปประยุกต์กิจกรรมแบบนี้ที่โรงเรียนของเขาได้เช่นเดียวกัน รู้สึกดีครับได้ความรู้เพิ่มเติมว่าประชาชนทั่วไปก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการเก็บข้อมูลประมาณว่าทำงานเหมือนนักวิทยาศาสตร์ได้
เป็นการร่วมมือกันระหว่างนักวิชาการ ลูกศิษย์และคนในชุมชน รู้จัก Inquiry รูปแบบใหม่ก็คือเป็น Citizen Inquiry เอาคนในชุมชนมาร่วมเป็นบทบาทในการสืบเสาะ คนในชุมชนเขาก็จะรู้จักในมุมของ Citizen Inquiry เหมือนกัน นั้นมันเป็นสองจุดที่มาเจอกันโดยที่มีนักวิชาการเป็นคนกลาง
โครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการร่วมของมหาวิทยาลัยที่มีหน้าที่ในการผลิตคุณครู มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือก็เป็นหนึ่งในนั้น เราผลิตคุณครูที่เป็นคุณครูสอนอาชีวะนะคะ แล้วก็คุณครูที่สอนเกี่ยวกับวิศวกรรม เราก็ได้รับโจทย์มาว่าในภูมิภาคหรือในจังหวัดของเราเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าที่กรุงเทพมหานครก็จะมีปัญหามลภาวะเป็นพิษหรือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า การเรียนการสอนโดยเอาปัญหาสิ่งแวดล้อมมาเป็นตัวตั้งต้น แล้วก็ให้ทางคุณครูที่เป็นคุณครู Pre-Service เนี่ยเขามาเรียนรู้ด้วยกระบวนการที่เรียกว่า Citizen Inquiry นะคะ Pre-Service Teacher ก็คือพลเมืองคนหนึ่งที่เป็นกำลังสำคัญของประเทศ เขามีหน้าที่ในการที่จะเป็นผู้ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกัน ถ้าเราสอนให้ผู้ที่จะไปเป็นครูในอนาคตอะค่ะเขาทราบถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมนี้แล้ว เขาก็จะตระหนักรู้ในการที่จะปลูกฝังให้พลเมืองมีการเรียนรู้จากการสำรวจสืบเสาะค้นหาเป็นกลไกที่ดีมากในการที่จะไปพัฒนาผู้เรียนต่อ
เราอยากเห็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์แนวใหม่ครับ การเรียนรู้อย่างมีความหมาย อย่างที่รู้ว่าเรียนไปแล้วรู้ว่าจะใช้ทำอะไร เราคิดว่าแนวทางนี้จะเป็นแนวทางที่ส่งเสริมความอยากรู้วิทยาศาสตร์ ส่งเสริมการอยากเข้าสู่อาชีพทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่มากขึ้น โดยเฉพาะเด็กไทยที่ห่างหายไปจากแรงจูงใจแบบนี้ไปนานมากแล้วครับ
มีการสำรวจตรวจสอบนะคะจากหลายประเทศ เพื่อจะดูความรู้ความสามารถของเด็กในวัย สิบห้า ปี
ค่ะ
เรื่องการอ่านเรื่องคณิตศาสตร์ความรู้วิทยาศาสตร์เป็นอย่างไร
ค่ะ
เด็กไทยของเรานะคะ ปรากฏว่าคะแนนก็ยังคงลดลงเป็นปีที่ หก แล้วค่ะคุณกรสมุทร
การเรียนวิทยาศาสตร์ในห้องเรียนน่ะมันไม่ถูกต้องอยู่แล้วล่ะแต่ที่เรามีการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ในห้องเรียนก็เพราะว่าเราจำลองเข้าไปครูวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดูจากตัวหนังสือที่เขาเขียนไว้ไม่ค่อยจะมีที่ลักษณะว่ามาเก็บข้อมูลจากธรรมชาติรอบด้านและเอาไปใช้นะครับ
เพราะว่าวิทยาศาสตร์ก็เป็นศาสตร์ที่อธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติเนาะจะดีกว่าไหมถ้าได้มาลงพื้นที่จริง
เราจะพบว่ามันสำเร็จรูปอะค่ะ มันทำให้เด็กอะขาดความเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะมันเกิดจากธรรมชาติ เช่นเด็กๆอาจจะเข้าใจว่าข้าวมาจากหม้อหุงข้าว ไก่มาจากตู้เย็น ซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้เด็กเหมือนกับว่าเขาไม่เข้าใจถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับธรรมชาติ
เราเจองานวิจัยชิ้นหนึ่งฮะหลายๆชิ้นเลยแหละครับจริงๆว่าเมื่อเรียนวิทยาศาสตร์กลายเป็นยิ่งเรียนจากประถมมามัธยมยิ่งเรียนยิ่งไม่จูงใจเราก็เลยพยายามหาวิธีการว่าแล้วจะมีวิธีการแบบไหนที่เราจะทำให้การเรียนวิทยาศาสตร์ยิ่งเรียนเยอะยิ่งชั่วโมงประสบการณ์วิทยาศาสตร์เยอะแล้วสนใจวิทยาศาสตร์มากขึ้นเราเลยคิดว่าแนวทางวิทยาศาสตร์สืบเสาะภาคพลเมืองหรือ Citizen Inquiry เนี่ยน่าจะเป็นอีกแนวทางเลือกหนึ่งของการจัดการศึกษาของประเทศไทยที่ทำให้ผู้เรียนเรียนวิทยาศาสตร์อย่างมีความหมายเรียนในสิ่งที่เป็นธรรมชาติเรียนในสิ่งที่เป็นชีวิตบริบทสิ่งแวดล้อมที่กระทบกับชีวิตเขาเพื่อสร้างความตระหนักและความอยากรู้ กระบวนการ Citizen Inquiry เราใช้ภาษาไทยว่าการสืบเสาะภาคพลเมืองของ University of Hull ของอังกฤษเนี่ยเขาประสบความสำเร็จในการใช้แนวทางแบบนี้เปลี่ยนรูปแบบจากเรียนรู้วิทยาศาสตร์ในห้องเรียนมาเป็นเรียนรู้วิทยาศาสตร์ในสถานที่จริงในธรรมชาติจริงในสิ่งแวดล้อมจริงเพื่อสร้างความตระหนักสร้างแรงจูงใจให้เขารู้ว่าเรียนรู้วิทยาศาสตร์แล้วมันสำคัญกับชีวิตใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการสำรวจตรวจสอบหาข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยจากข้อมูลที่ได้ในธรรมชาติจริงซึ่งจะเป็นแนวทางนวัตกรรมการจัดการศึกษาแนวใหม่และที่สำคัญการสร้างความตระหนักและแรงจูงใจทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยมักจะดีมากกว่าการเรียนในห้องเรียนแน่นอน
Citizen Inquiry ในมุมของมหาวิทยาลัยทักษิณในฐานะที่นิสิตครูอะค่ะ เขาได้เรียนรู้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในห้องเรียนอยู่แล้ว นิสิตครูเนี่ยก็มอบเครื่องมือนี้ค่ะ ให้กับนักเรียนที่เรียนวิทยาศาสตร์ แต่เครื่องมือนี้มันจำกัดอยู่เพียงแค่ภายในห้องเรียนเท่านั้น เราจึงจะมองว่าแล้วเราจะทำอย่างไรล่ะ ให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีประชาชนที่มีแนวคิดนักวิทยาศาสตร์ เราก็เลยคิดว่าตัวแทนนิสิตครูเนี่ยค่ะ เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนประชาชน เป็นเหมือนจุดเริ่มต้น เพื่อที่จะทำให้เขาเป็นบุคคลตัวอย่างที่จะได้รู้แล้วก็นำกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ในฐานะที่เขาเป็นพลเมืองคนหนึ่งเอามาใช้ในการจัดการแก้ปัญหาหรือพัฒนาสังคมต่อไป
ก็คือวิทยาศาสตร์พลเมืองอะค่ะ มันเป็นการที่ให้พลเมืองก็คือเยาวชนของเรากลุ่มเป้าหมายแล้วตอนนี้เนาะเราต้องการไปโฟกัสที่พลเมืองที่อายุยังน้อยนะคะ เขาใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้คือหาคำตอบหาความรู้ด้วยตนเอง เราไม่ได้ไปเล่าให้ฟังเฉยๆทำไมถึงไม่บอกคำตอบเลยทำไมต้องไปใช้วิทยาศาสตร์พลเมืองคือ ถ้าเกิดว่าเราบอกเขาอะค่ะเขาจะไม่เห็นความสำคัญ เขาจะสืบค้นหาคำตอบ คิดประเด็นปัญหาด้วยตัวเอง เขาจะเห็นความสำคัญ
เขาก็จะมีทักษะในการทำวิทยาศาสตร์ นั่นหมายความว่าทุกคนเนี่ยสามารถเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ไปศึกษาปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้ ซึ่งสอดคล้องกับตัว Citizen Inquiry หรือว่าวิทยาศาสตร์ภาคพลเมือง
เราต้องการที่จะปลูกฝังให้คนที่จะนำสื่อการเรียนการสอนของเราเนี่ยไปเพื่อส่งเสริมการตระหนักรู้นะครับ เกี่ยวกับ Circular Economy ในการทำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราต้องการจะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยลดของเหลือทิ้งต้องการ Zero Waste ให้ได้นะครับ
โฟกัสที่นักศึกษาวิชาชีพครูก่อนค่ะ เพราะว่าเราใช้กระบวนการนี้กับเด็กเราค่ะฉะนั้นเนี่ยเราจึงคาดหวังว่าให้เด็กเราเนี่ยเกิดความตระหนักการอนุรักษ์น้ำคิดก่อนใช้น้ำ
จากสถานการณ์โควิด เราก็ต้องปรับแผนการทำงานมาเป็นการสัมมนาออนไลน์กันยาวประมาณเกือบ สี่ถึงห้า เดือน แล้วก็มีการจัดเป็น hybrid workshop ที่เราดึงเครือข่ายมหาวิทยาลัยทั้ง เก้า มหาวิทยาลัยในประเทศไทยเนี่ยมาจัด on-site workshop ที่มข แล้วก็ฝั่งของ ยู เค เนี่ยก็ log in เข้ามาเป็นออนไลน์ ดังนั้นแล้วเครื่องมือวิทยาศาสตร์ปัจจุบันร่วมสมัย เรามีเครื่องมือหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์วัดค่าปริมาณต่างๆทางวิทยาศาสตร์ โดรนเข้ามามีส่วนร่วมในส่วนของการทำอย่างไรให้เห็นภาพวิทยาศาสตร์มุมสูง ซึ่งปกติอย่างเช่นกรณีบริบทบ่อขยะอย่างเงี้ยครับ หรือลำน้ำพองที่เรามาทำการศึกษาเนี่ยเราไม่สามารถมองเห็นภาพทั้งหมดได้จากการไป location แค่ location เดียว การใช้กล้องวิดีโอ สามร้อยหกสิบ องศา ที่สามารถเก็บภาพได้ทั้งมุมรอบตัวเขาและสามารถลงรายละเอียดได้มากกว่าการเก็บภาพนิ่งทีละช็อตทีละช็อตทำให้เขาเข้าใจในปรากฏการณ์วิทยาศาสตร์ หรือธรรมชาติที่เขากำลังศึกษามากขึ้น โครงการนี้ครับเราใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็นอีกโครงการหนึ่งของทาง ยู เค เนี่ยเอาวิดีโอ สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยเข้ามาสร้างเป็นวิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์ คือเอาให้ผู้เรียนเรียนและผู้เรียนเขาสามารถที่จะคลิก แล้วก็สามารถดูสารสนเทศแบบมีปฏิสัมพันธ์สองทาง ดังนั้นเราคิดว่าเครื่องมือเหล่านี้ครับจะเป็นเครื่องมือในยุคปัจจุบันและอนาคตที่จะสามารถส่งเสริมการรู้วิทยาศาสตร์ได้เป็นอย่างดี จึงจำเป็นครับที่คุณครูควรจะเรียนรู้ว่าจะใช้เครื่องมืออย่างนี้อย่างไรในการจัดการศึกษาแบบวิทยาศาสตร์สืบเสาะภาคพลเมือง
ซึ่งทางโครงการนะคะก็ได้จัดสรรทรัพยากรในการผลิตสื่อก็คือได้กล้องวิดีโอ สามร้อยหกสิบ องศา และก็มีโน้ตฮาวในการใช้โปรแกรมที่เรียกว่าโปรแกรม สามร้อยหกสิบ ซึ่งสามารถที่จะเอาวิดีโอที่เห็นมุม สามร้อยหกสิบ องศาสร้างเป็น Interactive Multimedia นำเสนอคอนเทนต์หรือเนื้อหาความรู้ให้กับผู้เรียน
แหล่งการเรียนรู้ที่ให้เด็กเข้าไปเรียนรู้ให้คนในชุมชนเข้าไปเรียนรู้แล้วก็สุดท้ายเราจะทำวิดีโอเพื่อส่งต่อให้คนนอกชุมชนได้เรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อที่เราจะส่งผ่านความรู้ตรงนี้ไปให้คนนอกชุมชนเพื่อสร้างการตระหนักรู้ในการอนุรักษ์ธรรมชาติ
นักศึกษาครูเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยหลักที่จะต้องไปพัฒนาชุมชน แล้วก็เยาวชนในชุมชนต่อไป เมื่อโครงการนี้สำเร็จตัวองค์ความรู้ที่ตัวชุมชนได้มาเอง ร่วมกับอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็กระบวนการของนักศึกษาที่จะผลิตสื่อลงไปสู่เยาวชน ก็จะทำให้เยาวชนเนี่ยที่เติบโตขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของชุมชนเนี่ยเกิดมีองค์ความรู้ที่ยั่งยืนเข้าใจปัญหา และสามารถที่จะป้องกันปัญหาได้อย่างยั่งยืนครับ
จากนั้นเรายังวางแผนต่อกันอีกนะครับกับ University of Hull ว่าในปีถัดไปเราจะเป็นแผนงานที่เราจะขยายลงไปสู่การนำไปสู่การใช้กับผู้เรียน พาผู้เรียนลงมาเรียนรู้แบบนี้ และก็คุณครูที่จะเป็นตัว change agent ที่สำคัญเนี่ยที่เขาจะเป็นคนนำการเปลี่ยนแปลงการจัดการเรียนสอนเหล่านี้กระบวนการ Citizen Inquiry เพื่อส่งเสริมความตระหนักในการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างมีความหมายมากขึ้น ก็จะนำไปใช้ที่โรงเรียนของเขาอีกต่อหนึ่งเราจะทำให้โครงการนี้สามารถที่จะอยู่ในชุมชนของนักการศึกษาประเทศไทยได้กว้างขวางมากขึ้น หรืออยู่ได้ยั่งยืนมากขึ้น